สวัสดีนะครับนายสิ่งพิคิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักจองพี่คิงคนนี้เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงกันด้วยมาแจ้งโกถามก่อนสักนิดนึงมาพอเป็นพิธีบ่าย2 โมงวันนี้ PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงแต่ไม่ได้แตก 100% นะข้ามไป รอบนี้ไม่เกี่ยวกับโกไทม์เพราะไม่ได้เล่นเกมในโกไทม์นี่ วันนี้จัดให้ตามคำขอเลยนะเมื่อกี้ไปมารอบบ่ายโมงพี่คิงได้มา10,000ตบมือ แหมสุดยอดไหม แม่เอ้ยนานๆจะแตกหมื่นกับเขาสักทีนึงโอ้โห3 เดือนแล้วพี่คิงไม่ได้แตกหมื่นเพิ่งได้รอบนี้โอ้โห 2-3 วันนี้เพิ่งมาเอาจริงๆ 2-3 วันนี้นะถ้าไม่รวมรอบมาจองหนึ่งกับกิเลน2 เกมนะมั้งที่เสียไปโอ้ 3-4 วันนี้พี่คิงแทบจะไม่ตายเลยนะรอบนี้รอบละหน่อยไม่หน่อยอะช่วงนี้รู้สึกว่าแตกเยอะด้วยนะอ่ะประมาณนี้นะครับนะบรรยากาศในกลุ่มก็ไม่มีอะไรมากพี่คิงเพิ่งให้ดูไปรอบ บ่ายโมงนี้พี่คิงเพิ่งไปขิงมานะนี่นะประมาณนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรมากดูกันไปเมื่อกี้เองนะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมที่คิงแจ้งไปต้นคลิปรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเพื่อนๆก็จะแคปมาลงมาบอกคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกทามหรือดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับนะ เห็นด้านหลังแล้วใช่ไหม Barn Festival มันเอาบ้านหรือบ้านไม่รู้แหละพี่คิงไม่แน่ใจนะมา เราไปพูดกันในคลิปเลยแล้วกันมีคนขอให้รีวิวเกมใหม่ของค่ายแพ็กเมติกมาใหม่2เกมนะเกมนี้เป็นหนึ่งในเกม ที่มาใหม่2เกมอีกเกมหนึ่งชื่อเกม Golf Bins อะไรสักอย่างนี่แหละนะมาพี่คิงขอรีวิวให้เลยไหนๆก็ แตกมาแล้วอารมณ์มันดีอะครับนะ นี่ มันซื้อฟรีสปินได้ด้วยนะสัญลักษณ์รูปแบบครัวคูณรางวัลมุกมันนี่รีสปิน อย่างก็ไม่รู้อ่ะไปลองเล่นดูแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย โอเค เอ้ยไอตัวดุกดิกก็ยังบังอยู่ดีนะเลื่อนมาก่อนดีกว่ามา อ่ะโอเคนะ รีวิวของเรา เอาสัก2 บาทก่อนแล้วกันมาลองปั่นๆกันดูก่อน ปั๊บ หลักๆน่าจะเหมือนกันกับพวกเกมสวิตโบนันซ่านะก็คือ8ตัวปุ๊บคำนวณดอกหนึ่ง เห็นไหม เงียบเหลือเกิน มะม่วงมันมะเขือมะม่วงอะไรล่ะ มา ลอง auto ดูซิ เดี๋ยวเราลองดูสัก10หมุนนี้เดี๋ยวถ้ามันดูดีเดี๋ยวพี่คิงลองขยับมาซื้อฟรีสปินดู ไหนวะคำนวณกูล่ะ คำนวณกูล่ะอุ้ย20ปั๊บโอ้โหมาไม่มาตอนคูณ อ่ะ มาพร้อมมันหรือยัง ลองดูด้านในเป็นยังไงไปแต่คิดว่าน่าจะเหมือนสวิตโบนันซ่าดูจากรูปแบบของเกมแล้ว ป้าบ คืออะไรวะคุณชนะรางวัล3 re spin คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ไหนอ่ะคืออะไรวะ อ๋อไม่เหมือนเว้ย อะไรวะคืออะไรวะ unlock แล้ว คืออะไร คืออะไรวะงงงงงงแล้วคูณนี่คือทำอะไรได้อ่ะ มันเขียนว่า re spin คืออะไร อ้าว เงียบซะงั้น collect คืออะไร อุ้ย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 นั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเล่นแบบงงๆเกมประเภทนี้พี่คิงไม่ค่อยได้เล่นนะ อุ้ย multiply โอ้ โอ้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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย อ้าวอุ้ยคูณ77แล้วนะคืออะไรอ่ะ คูณ8เอ้ายังได้ต่อ โอ้ย โอ้โอ้ยคูณ140 unlock คืออะไร โอ้โหเต็มทุกช่องอุ้ย เฮ้ยคูณ200เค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 ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าโอ้โหอลังการแน่นอนมันต้องอลังการแน่นอนมึงเชื่อกู ดูจาก ปั๊บปั๊บอุ้ย300ปั๊บปั๊บอุ้ย300 400ถึงไหม ปั๊บปั๊บอู้500กว่า โอ้1,100คืออะไรวะ คืออะไรเดี๋ยวก่อน ได้มา1,100แบบงงๆแล้วไอ้ที่คูณนี่คืออะไรวะ ใครเข้าใจบอกกูด้วย คืออะไรอ่ะ คือมันตั้งเบ็ดเมื่อกี้มัน500กว่าใช่ไหม502 บาทใช่ไหมเอามาคูณกับตัวคูณเดิมพันของเรานี่คือ2 บาทอย่างนี้เหรอใช่ไหมพี่คิงเข้าใจถูกปะ ใช่ไหมโอ้แต่ไม่รู้ โอ้แต่กูก็ได้มา1,100แบบงงๆโอ้เห็นไหมบอกแล้วช่วงนี้ดวงเราเอาเรื่อง เล่นเกมใหม่ยังแตกอีกดูโอ้ นี่คือการรีวิวครั้งแรกเลยนะย้ำว่าครั้งแรกจริงๆนะโอ้โห เฮ้ยไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเกมแบบเนี้ย เคยเห็นแต่เกมที่มันคล้ายๆกันก็คือเกมฮอตฮอตฮอตอะไรอย่างฮอตชิลีอะไรอย่างใช่ไหม เออ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่น่ะไปอีกสักรอบหนึ่งให้หายข้องใจ ปั๊บ3รีอ่ะ ไปลูกขอแบบเมื่อกี้ ปั๊บ โอ้โอ้ ก็คือได้1ตรึกก็คือ มันเป็น respin ให้ใหม่เป็น3อันนี่ collect คืออะไรโอ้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  สรุปไอ้ collect นี่คือแจ่มสุดใช่ไหม อุ้ย จะเต็มทุกช่องแล้วนะจะเต็มทุกช่องแล้วนะ unlock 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 มา unlock มาโอ้โอ้ unlock มา อุ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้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  เมื่อกี้500เมื่อกี้500โอ้โหหมดเร็วเกิน ชัวร์112เห็นไหมแสดงว่ามันมารีกับตัว2บาทข้างล่างของเราก็คือถ้าในนี้ขึ้นคูณเท่าไหร่ก็คือมาคูณกับตรงนี้อีกรอบหนึ่งเป็นเท่าตัวใช่ไหม สรุปประมาณนี้นะ โอ้2ไม้เมื่อกี้ไม่ขาดทุนเลย ถือว่าได้อยู่นะเนี่ยเกมดี เกมที่มาแล้วรอบแรกไม่เสียตังค์กูเรียกเกมดีหมดแหละ อุ้ย แล้วมี multiply ด้านนอกให้ด้วยนะเนี่ย บัฟไม่เห็นคูณอะไรเลยแล้วมึงจะมาทำไมเนี่ยมา มาลูกมา test 3ไม้พอนะเดี๋ยวขอดูไม้นี้ดูไม้นี้ถ้ามีกำไรเดี๋ยวเราเลิก ไม้แรกว่าวใส่ไปแล้ว ปั๊บปั๊บ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เอาไม่เอา พ่อมึง โอ้ไม้นี่เจ็บ โอ้กะจะแบบปิดไม้นี่แบบ สง่างาม เฮียไม่จ่ายอีก ปั๊บ คำนวณด้านนอกก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะเนี่ย แต่เสียดาย ไม่มีฟีเจอร์อะไรว้าวๆมากมายก็คือหลักๆคล้ายๆสวิตโบนันซ่านะแต่ด้านในเนี่ยให้ฟรีสปินน้อยไปนิดนึงจริงๆน่าจะให้สัก4เนี่ยมึงดูว่าวแล้วรอบหนึ่งแล้วถ้าไม่มีเลยเนี่ย3รอบคือหมดกรึบ โอ้โหแล้วไม่มาเลยเว้ยพอมันแตกรอบunlock มา พอมันแตกมารอบหนึ่งแล้วมันเงียบเหงาเหลือเกิน เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้แพง เช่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 ทีนี้ก็แค่เลี้ยงไว้ให้มันคูณ สวยคูณ3ปั๊บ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 อุ้ย อย่านะลูก เอ้ยอะไรก็ได้เอามาก่อนเอามาก่อนเลี้ยงช่องไว้เลี้ยงช่องไว้ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่คูณนั่นล่ะ รดน้ำอ้าวรดน้ำรดน้ำรดน้ำ เอา แล้วก็ไม่ลดซะอย่างนั้น โอ้โห โอ้100แล้วเนี่ย อะไรอ่ะเพื่อนโอ้โหแม่งได้6 บาท พอไหม นี่ก็ได้500แล้วนะเล่นๆก็ได้500อยู่แล้วเนี่ย อ่ะขออีกสักไม้แล้วกัน พี่คิดว่าเบ็ดนี้ไม่จ่าย มา ขออีกสักกรึก ถ้าให้มันคูณเยอะๆสังเกตไหมมันต้องมีไอตัวคล้ายๆใบพัดเมื่อกี้ด้านล่างเนี่ย เนี่ยเป็นเหมือนวงฟ้าๆอะไรสักอย่างเห็นไหม แล้วก็ต้องมีพั่วมาด้วยนี่มีพั่วมา ต้องมีพั่วเดี๋ยวถ้ามีพั่วมามันจะคูณเริ่มต้นที่10กว่าเลยแล้วพอมันลดน้ำต้นไม้เสร็จปุ๊บพั่วจะเพิ่มแบบทวีคูณเลย เท่าที่ดูเมื่อกี้ อายา เออยังได้ โอ้คูณหนึ่ง โอ้เริ่มไม่สวยเริ่มไม่สวย เริ่มไม่สวย อย่าว้าวโอ้โห ไอ้ยา เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ โอ้สรุปมึงจ่ายว้าวๆไหม <laughs> แล้วไม้ที่เหลือนี่ลอกหมดทุกไม้เลยนะ เออ มา ซื้อแม่งให้ยับ ไม่ได้ก็เลิกแล้วไม่ได้ก็หมดอ่ะ แม่งเงียบจริงว่ะ พอแตกช็อต1,000ขึ้นมาแล้วเงียบเลยดู แต่ถ้า unlock เนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มช่องมามันก็มีโอกาสที่จะลงมาเยอะขึ้นนะ เฮ้ยอะไรอะช่องเยอะแยะไม่คำนวณเลยเหรอ โอ้โหบ้าบอ โอ้มาดีๆหมดซะอย่างนั้น โอ้ เอาไปหมดก็หมด โอ้โหไม่เกลือทุกไม้โอ้เมื่อกี้รีวิวว่าเกมดีอยู่เลยออกเกมเฮี้ยซะอย่างนั้นดู เออ ดูแล้วเป็นเล่น โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าหมด โอ้โหยอม พัง โอ้มาดีๆอยู่ๆพังโอ้ ลองดูดิกระโดดเบ็ดดูเผื่อฟุกกับแตกนอกเอาแล้วเกมนี้มันมีฟรีสปินไหมเนี่ย หรือว่าไอ้คูณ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 นี่คือฟรีสปิน แต่พี่คิมไม่เห็นสัญลักษณ์ของฟรีสปินเลยนะ ส้ม ส้ม ส้มไม่ได้ส้มส้มแพงสุดด้วย ชมพู ปั๊บ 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 โอ้โห ไปหมดแม็กเลย20ไปเลย อ่ะ มีได้ มีเห็ดไหม มะเขือก็ไม่ลง ไม่น่าทะลึ่งด้วยแหละเมื่อกี้ กำไรกูได้ดีนะเมื่อกี้เนี่ย แต่มันแตกเร็วเกินแม่งเราก็นะ เข้าใจได้ทะลึ่งก็ไม่แปลก อ่ะ หมดหัวหมด หัวหมด แล้วสรุปเกมนี้เอาอะไรเป็นนัยยะในการเข้าฟรีสปินนะ เดี๋ยวให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปอ่านอีกรอบนึง จะได้รีวิวแบบครบครัน โอ้ย20ยังไง โอ้โหนิดเดียว เอานี่คืออะไร เอ๊ะ สามอันถึงจะเป็น multiply อ้าวแล้วสรุปมึงซื้อ free spin ไม่ได้หรือไง ไหนดูดิ อ่ะ เดี๋ยวขอซื้อดูสักรอบเหมือนกัน จะได้แบบหายข้องใจสัญลักษณ์ ไม่มี free spin ว่ะ ต้องซื้ออย่างเดียวสรุปอ๋อไม่มีนะ เกมนี้ปั่นไม่มี free spin มีโบนัสแบบ feature เมื่อกี้ถ้ามา3อันปุ๊บคูณคูณคูณแล้วคำนวณ ง่ายๆ สรุปเกมนี้วัดกันที่ข้างในล้วนๆ ว่าว ว่าว2ว่าว3จบ ไอสัตว์ พ่อมึง ไม้แรกคือล่อซื้อกูชัดๆไม้แรกคือมาหล่อๆเลย ไม้แรกคือมาหล่อๆเลยบวก1,000โอ้โหไม้2ไม้3ดูดกูกลับยู่ หมดครับหมดหมดครับหมดหมดครับหมดพอ เหลือ6 บาทอ่ะประมาณนี้นะสำหรับเกมใหม่ Barn Festival พี่คิงรีวิวให้แล้วนะ ฟีเจอร์ก็ตามที่อธิบายไปเลยถ้ามันมีเหมือน multiply ด้านในใช่ไหมมันจะเป็นคล้ายๆ multiply ก็คือคูณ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 ก็จะมาบวกกันปุ๊บครับตรงนี้ ด้านล่างนี่ สมมติเราไป14ข้างบนขึ้น500คูณใช่ไหมปุ๊บมันก็มาคูณกับ14ง่ายๆเข้าใจไหมเอาง่ายๆเอาไปถูกๆก็ได้2 บาทเงี้ยถ้า500คูณ2 บาทก็ประมาณ1,200 บาท 1,400 บาทไม่ใช่1,200 บาทนะ ส่วนเกมนี้ไม่มี free spin ด้านในนะไอ้ด้านนอกนะพูดผิด ไม่มี free spin ด้านนอกมีแต่ เขาเรียกไงฟีเจอร์เสริมเมื่อกี้พอมา3ตัวปุ๊บมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บรวบกันแล้วก็คำนวณถ้ามีคำนวณก็จะคูณให้นะ อ่ะประมาณนี้ก็เริ่มต้นที่ bet ต่ำสุด 0.40 เหมือนเดิม ใช่ไหมใช่อ่ะตามนี้นะ ส่วนด้านในก็เท่าที่ดูไม้แรกก็ล่อซื้อกูอยู่ไม้แรกก็ถ้ามันมาปุ๊บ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 ก็ถือว่าแตกได้อยู่นะแรกๆอาจจะงงนิดนึง ก็ง่ายๆคำนวณต่อครั้งก็คือ8ตัวด้านนอกส่วนด้านในแนะนำว่าเกมนี้ถ้าวัดให้รู้ผลจริงๆนะวัดด้านในด้านนอกไม่ค่อยน่าจะช่วยอะไรหรอกเพราะว่ามันติดพลายเมื่อกี้แทบจะไม่ทำงานเลยนะอ่ะประมาณนี้สำหรับคะแนนความน่าเล่นก็ให้สัก7 เต็ม 10เพราะว่า ด้านในให้แค่3หมุนเอง รีสปินนะแต่ถ้ามันมาเรื่อยๆก็จะมีคำนวณดอทนึงมันก็ต่อเรื่อยๆมันคำนวณไม่สิ้นสุดเห็นไหมถ้ามา3ถ้ามาตัวนึงปุ๊บก็เพิ่มเป็น3ทีเหมือนเดิมถ้ามาตัวนึงปุ๊บก็เพิ่มเป็น3ทีเหมือนกันนะก็ลองดูเอา แล้วกันว่าชอบไม่ชอบแต่สำหรับพี่คิงว่าก็นะ ฟีเจอร์ค่อนข้างจะกักๆไปนิดนึงก็ลองดูแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเกมนึงเดี๋ยวพี่คิงรีวิวให้กับกอบบินนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำมาเล่นตามรับชมรับเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจบๆ